สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนเนาะในคลิปนี้เราจะมาสอนใส่โปรแกรม FlexiHub เนาะหรือว่าเป็นโปรแกรมแชร์พอร์ต แชร์พอร์ตมือถือแชร์พอร์ตอา dongle เวลาเราจะใส่ปลดล็อกหรือว่าจะแชร์พอร์ตอื่นๆก็อย่าเนาะที่เราต้องการอยากจะแชร์เนาะเป็นโปรแกรมแชร์อย่างเดียวเนาะสำหรับคนแชร์เนาะมันเป็นโปรแกรมหนึ่งที่เราหาข้อมูลนี่มันหายากบ่มีไผสอนเนาะคนที่สอนนี่เขาจะสอนเฉพาะอันวิธีการ อ่าเชื่อมต่อแต่ว่ากรณีเราจะปลดล็อกกับเขาวิธีเชื่อมเท่านั้นเนาะแต่เขาบ่ได้สอนวิธีการสั่งซื้อวิธีการอ่าสมัครวิธีการใช้งานแบบหลักๆเนาะฉะนั้นมื้อนี้เราก็เลยถือโอกาสมาสอนท่านผู้ชมเผื่อใครที่ต้องการจะปลดล็อกออนไลน์เนาะหรือว่าจะแชร์พอร์ตลูกค้าเนาะบ่ว่าจะเป็นจากคอมอีกเครื่องหนึ่งมาที่คอมของเราหรือว่าแชร์จาก dongle ของเราไปที่คอมของลูกค้าเนาะเอามาเบิ่งวิธีการก่อนอื่นหมดเลยครับก็ต้องขอเข้าเว็บก่อนเนาะนี่เป็นเว็บตัวนี้เนาะ FlexiHub เนาะน่าจะเป็น FlexiHub เป็นโปรแกรมแชร์เนาะ คลิกเข้าไปในเว็บไซต์ของเขาอ่าในมาในเว็บไซต์นี้เขาจะอธิบายเพิ่มเติมให้เบิ่งก่อนเนาะอ่าความสามารถของโปรแกรมนี้เนาะอันนี้เนาะ สำหรับใครที่ต้องการดาวน์โหลดเนาะดาวน์โหลดก่อนที่เราจะใช้เราก็ต้องดาวน์โหลดก่อนเนาะส่วนไผที่เป็นระบบอีหยังล่ะ Mac โอ เอส ก็ให้เลือกดาวน์โหลด Mac โอ เอส ไผที่เป็น Windows ก็เลือก Windows ไผเป็น Linux เลือก Linux หรือว่าเป็นระบบ Android ก็เลือก Android ไปเนาะ โหลดทั้งสองเครื่องบ่ว่าจะเป็นเครื่องต้นทางและปลายทางเนาะเพราะว่าเราต้องเชื่อมเราก็ต้องมีปลายทางและต้นทาง ต้นทาง เป็นเครื่องอ่าระบบ Windows ของเราเราเป็น Windows เราก็โหลด Windows คลิกตัวนี้ดาวน์โหลดแล้วเราดาวน์โหลดไปแล้วคลิกดาวน์โหลด ดาวน์โหลดไปเนาะ ส่วนปลายทางปลายทางของเราเป็น Windows หรือเป็น Mac เราก็เราดาวน์โหลดมาเป็นของปลายทางเนาะอ่าก่อนที่เรากำลังดาวน์โหลดเราจะมาอธิบายก่อน มาเบิ่งในนี้รายการมา Support Test เนาะการ Support Test ของมันเนี่ยก็มันมีเนาะความไวการเชื่อมต่อหรือว่าการแชร์ก็คือห้าสิบเมกะบิตเนาะต่อวินาทีแล้วก็ อ่า ยู เอส บี เนาะ ยู เอส บี ก็คือ ยู เอส บี หนึ่งจุดศูนย์ สองจุดศูนย์ แล้วก็ สามจุดหนึ่ง Support Test เนาะก็คือรองรับอ่าประเภทนี้แล้วก็ประเภทประเภท ยู เอส บี เนาะประเภทไทยเนาะก็ไทย A ไทย B ไทย C เนาะ Support Test เนาะนี่คือความสามารถของมันส่วนอัน อุปกรณ์เชื่อมต่อเนาะก็มีอยู่ในนี้เนาะ เอส ไอ ดี เนาะ device เนาะมันก็มีคีย์บอร์ดมีเมาส์มีอ่า สาม ดี เมาส์แล้วก็พวกอ่า touchpad เนาะแล้วก็พวกมือเกมพวกนี้ต่างๆนี่คืออุปกรณ์ที่รองรับแล้วก็พวกปรินเตอร์เนาะมันก็มีพวกสแกนเนอร์พวกอ่า สาม ดี ปรินเตอร์พวกนี้ต่างๆโมเด็มพวกเว็บแคมเนาะ แล้วก็พวกอ่า มือถือเนาะก็คือพวกมือถือ Android พวก iPod พวกอ่า handset พวกพวกอ่ามือเกมพวกแล้วก็พวกอ่าคอมพิวเตอร์เนาะพวกนี้เนาะมีอันนี้คือรุ่นที่มันรองรับ พวกอ่า data input output เนาะนี่คือมันสามารถแชร์ได้นะความสามารถของมันก็คือตรงนี้เนาะ อ่าเราจะมาอธิบายละเอียดเลยเนาะวิธีการสั่งซื้อวิธีหยังเราจะมาในนี้ คลิกในว่าคำว่าตัวนี้ก็ได้เนาะหรือว่าพอทีมก็ยังคลิกตัวนี้เพราะว่าก่อนเราจะใช้งานได้เราต้องซื้อตัวนี้มันเป็นตัวซื้อนะต้องบอกก่อนเนาะการซื้อมันก็มีหลายแบบเนาะแบบทีมเนาะแบบอ่าบุคคลทั่วไปเนาะแล้วก็แบบอ่าธุรกิจแล้วก็แบบอ่าทีมเนาะ แบบว่าทีมหรือว่าสำนักงานองค์กรเนี่ยต่างๆที่ใช้เฉพาะในองค์กรแบบนี้แบบนี้เป็นธุรกิจอ่าในของเฮานี่เฮาเหมาะกับธุรกิจเพราะว่าข้าพเจ้าก็ซื้อตัวนี้มาเนาะก็คือแบบธุรกิจเพราะว่าเฮาจะปลดล็อกให้ลูกค้าเฮาก็ต้องซื้อแบบธุรกิจถ้าว่าไผจะซื้อใส่ส่วนตัวเนาะระหว่างกับหมู่กับเพื่อนกับคนในครอบครัวก็น่าจะใช้ตัวนี้ ความสามารถของมันก็คือหนึ่ง user นะครับ from อ่าสิบสี่ดอลลาร์ต่อเดือนเนาะที่นี้ส่วนอัน up up to ห้าคอมพิวเตอร์เนาะแล้วก็ any number แบบเชื่อมต่อแบบบ่มีจำกัด แต่มันมีเป็นต่อเดือนต่อปีเนาะอันนี้คือแบบทั่วไปนะแล้วก็ accept เนาะ up to สาม สาม remove เนาะ device at a time เนาะแบบเชื่อมต่อพร้อมกันในสาม สามครั้งเนาะในเวลาเดียวกันสามเครื่องเนาะส่วนอันแบบธุรกิจก็คือสอง user เนาะอันนี้มันจะมีราคาเดียวจะบอก any my computer เนาะแบบเชื่อมได้ทุกเอ่อมีหยังเกิดว่าทุกทุกคอมพิวเตอร์นะแต่ก็มันมีจำนวนคอมพิวเตอร์ขึ้นมาอิงตามราคาที่เราซื้ออีหยังแล้วก็มันมีโทเค็นให้เราเชื่อมต่อเนาะอันนี้แบบทีมแบบทีมก็คือหา user แล้วก็ราคาตามนี้เนาะอ่านเบิ่งเนาะรายละเอียดเนาะคลิกเข้าไปมันจะมีบอกอ่าก่อนอื่นเราจะมาสมัครก่อนคลิก sign up มาคลิกอ่าป้อนอันอีเมลของเจ้าเจ้าต้องการสมัครมาในนี้เนาะเจ้าเอาอีเมลของเจ้ามาป้อนในนี้เนาะที่เจ้าจะสมัครแล้วคลิกอ่า create account เนาะโอเคเนาะสมัครสำเร็จแล้วมันให้เซฟก็เซฟไปเนาะหรือว่าไปยอมรับอยู่ในอีเมลตัวนี้เนาะไป verify ไปยืนยันเนาะอยู่ในอีเมลอ่าตัวนี้เนาะที่เราสมัครที่นี่เปิด new tab ขึ้นมา อันนี้หวังว่าจะบ่ได้บ่ต้องสอนนะได้ได้มาเนี่ยมาคลิกอ่า activate my account go to demo account ก็ได้หรือว่าบ่คลิกไปก็ได้ มันก็จะมาในนี้เนาะมันเวลาเราสมัครทะเบียนมาจะให้เราเชื่อมหาเครื่องเนาะหาเครื่องเนาะมันให้เราใช้หาเครื่อง แต่ว่าสมัครแบบมันให้ใช้ฟรีนะหาเครื่องเนาะแต่ของเรานี่เราซื้อมาแล้ว แต่ว่าเราจะอธิบายให้เบิ่งเป็นตัวอย่างเพื่อเป็นแนวทางเพื่อไปที่ต้องการจะใช้มันนี่จะ create อัน token ได้บ่น่าจะได้เนาะเพราะหาเครื่องนี้ได้อยู่โอเคเนาะไปต้องการสมัครหาเครื่องตัวนี้แบบใช้ฟรีเนาะเป็นพวกสายโปรนะสายเติมเนาะแบบพวกเฮาถ้าเจ้าคอยที่ว่าจะเฮ็ดเป็นเป็นอาชีพเนาะเอามาคลิกคำว่า upgrade panel นี่เนาะ panel คลิกเข้าไปมันก็จะมีให้ซื้อแบบเด้งไปในรายการที่เราบอกที่นี่เนาะมันก็จะมีก็คือแบบทั่วไปก็คืออันนี้เนาะแบบใช้บุคคลเนาะหนึ่ง user ราคาหนึ่ง หนึ่งดอลลาร์เออสิบสี่ดอลลาร์ต่อเดือนเขาคลิกเข้าไปปุ๊บมันจะให้จ่ายเป็นปีเห็นบ่มันจะให้จ่ายหนึ่งปีเนาะหนึ่งปีก็รวมกันประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าดอลลาร์จุดเก้าหรือว่าหนึ่งร้อยห้าสิบหกดอลลาร์เนาะถ้าว่าอันสามปีก็เลือกตัวนี้หรือว่าจะเพิ่มในนี้ก็ได้จะเพิ่มขึ้นมาให้เจ้าลบเป็นปีขึ้นมาเนาะแต่ว่านี่เขาจะบ่ใช้เนาะเขาจะอธิบายซื่อๆเนาะส่วนแบบของเขาซื้อเขาจะซื้อตัวนี้เนาะของเขาใส่เนาะเพื่อว่าเขาซื้อแบบธุรกิจเนาะ business เนาะก็มาในนี้มันคลิกเข้าไปเนาะ buy now เด้เขาซื้อนี่ห้าสิบดอลลาร์ต่อร้อยเครื่องเนาะต่อร้อยเครื่องถ้าว่าเก้าสิบดอลลาร์สองร้อยเครื่องอ่าร้อยสามสิบดอลลาร์ต่อสามร้อยเครื่องสามร้อยการเชื่อมต่อเนาะก็คลิกเข้าไปเนาะวิธีการสั่งซื้อเนี่ยเขาจะบ่ได้ซื้อให้เบิ่งเพราะว่ามันเป็นการจ่ายผ่านบัตรเครดิตเนาะมันจะมีรหัสความปลอดภัยของเรารหัสธุรกรรมของเรารหัสการเงินให้เขาเขาก็มาเลือกประเทศของเจ้าในนี่แต่ของเราอยู่ประเทศลาวมันก็เลือกลาวมาออโต้ถ้าว่าจะเป็นประเทศหยังเจ้าก็เลือกไปคลิก next ไปมันก็จะมีให้เจ้าจ่ายผ่านอันอ่าผ่านการ์ดผ่านเดบิตผ่านเครดิตผ่านวีซ่ามาสเตอร์การ์ดก็เลือกตัวเทิงหรือว่าผ่าน PayPal ก็เลือกตัวลุ่มเนี่ยคลิกเข้าไปมันก็จะถามอันนี้หวังว่าจะเข้าใจเนาะเขาจะบ่สอนเนาะหลังจากแต่ส่วนเครื่องของเราเนี่ยเขาซื้อมาแล้วเอาจะให้ได้เบิ่งเนาะหลังจากเจ้าซื้อมาแล้วอย่างเช่นท่านผู้ชมซื้อมาแล้วเนาะเขาจะล็อกอินตัวที่เขาซื้อแล้วอ่าส่วนที่เขาซื้อมาแล้วเนาะของเขาเนี่ยบอกเขาใส่แล้วเนาะปกติเขาได้ร้อยร้อยห้าเครื่องเพราะว่าเขาซื้อมาเขาได้ร้อยเครื่องแต่ว่าพอแถมหาเครื่องแบบตัวฟรีเนี่ยสมัคร user เนาะแต่ว่าเขาใส่ไปแล้วยังเหลืออยู่เก้าสิบสองเครื่องเนาะสังเกตในเก้าสิบสองเครื่องส่วนคนที่ซื้อมันสามารถสร้างโทเก้นได้เนาะเราก็คลิกในนี้อ่าช่วงเช่นเขาจะเลือกตัวที่เขาสร้างมาก่อนไปก่อนเนาะคลิกในนี้ถ้าว่าจะมีการเชื่อมต่อมันจะมีเด้งคอมพิวเตอร์จะขึ้นมาเนาะอ่าส่วนเขาจะสร้างจะเชื่อมต่อให้ลูกค้าเราก็มาคลิกในนี้คลิกคำว่าโทเก้นเนาะ create token เราก็มาใส่ชื่อที่เราต้องการในนี้เราอย่างเช่นเราจะใส่คำว่า test create token ไปหลังจากเจ้าสร้างตัวนี้มาแล้วเนาะสร้างโทเก้นมาแล้วเนาะก็คือว่ามันเป็นตัวเชื่อมต่อที่เราจะให้ลูกค้าของเราหรือว่าปลายทางของเราเชื่อมแบบว่าบ่ต้องเชื่อมผ่านอีเมลเนาะถ้าว่าเชื่อมผ่านอีเมลเดี๋ยวเขาจะฮู้จากอีเมลเราเนาะฉะนั้นเราสร้างแบบนี้ขึ้นมาแบบจำลองขึ้นมาให้ลูกค้าเชื่อมหลังจากเจ้าสร้างขึ้นมาแล้วเจ้าก็คลิก copy token ตัวนี้ copy เนาะไปให้ปลายทางเชื่อมอ่ะให้ได้เบิ่งเนาะก่อนอื่นมาเลยเราก็มาติดตั้งโปรแกรมก่อนเราโหลดมาที่นี่โปรแกรมก็ประมาณนี้เนาะเจ้าโหลดมาของเราเป็น Windows เราก็โหลดมาสำหรับ Windows ถ้าว่าไผเป็น Mac ก็โหลดมาสำหรับ Mac ไผเป็น Linux ก็โหลดมาสำหรับ Linux ไผเป็นอัน Android ก็โหลดมาสำหรับ Android เนาะลองมาติดตั้งกัน อ่าโหลดมาปุ๊บเลยเนาะหน้าตามันก็ประมาณนี้เนาะคลิกเปิดขึ้นมา มาเชื่อมอีเมลของเจ้าในนี้เนาะอ่าปลายต้นทางของเราเราต้องเชื่อมผ่านอีเมลเนาะเป็นอีเมล คลิกล็อกอิน เอ๊ะเอาเชื่อมแล้วนี่เนาะ อันนี้เป็นเครื่องต้นทางของเราบัดนี้เราจะไปเชื่อมกับเครื่องปลายทางเนาะเราจะใส่อันที่บีเวอร์เชื่อมกับเครื่องลูกค้า วันนี้เรามาเครื่องปลายทางของเราเนาะเราก็ไปดาวน์โหลดโปรแกรมนี้มาคือกันเนาะปลายทางก็ต้องโหลดโปรแกรมคือกันเนาะ เจ้าเป็นอ่า Mac เจ้าก็โหลด Mac เจ้าเป็น Windows เจ้าก็โหลด Mac เออเจ้าเป็น Windows เจ้าก็โหลด Windows มาเนาะ อ่าเปิดขึ้นมาแล้วบัดนี้เราจะล็อกอินด้วยโทเค็นเนาะตัวนี้เนาะเราจะบ่ล็อกอินด้วยอีเมลเพราะว่ามันเป็นปลายทางเนาะ เพราะว่าเราล็อกอินด้วยอีเมลก็ได้ได้คือบ่ได้แต่ว่าเราบ่อยากให้คนอื่นรู้จักว่าง่ายไปเนาะเพราะว่ามันเป็นรหัสความปลอดภัยของเราเนาะรหัสอีเมลความสำคัญ ฉะนั้นเจ้าก็มาในเว็บนี้เจ้าก็มา copy ตัวที่เจ้าสร้างในอันบัญชีของเจ้าสังเกตเฮานี่ยังเหลืออยู่เก้าสิบสองเครื่องเนาะเก้าสิบสองการเชื่อมต่อ คลิกตัวนี้ปุ๊บเนาะ copy ตัวนั้นมาแล้วมาวางในนี้วางโทเค็นมันมาในนี้คลิก login เลยบ่มันจะบ่ถามรหัสผ่าน อ่าโอเคมันเชื่อมแล้วเนาะอันนี้คือเครื่องปลายทาง ปลายทางของเฮาเชื่อมอย่างเช่นเฮาจะแชร์จากเครื่องปลายทางนี้เนาะ ไปที่เครื่องต้นทางของเฮาเนาะ อันนี้คือเครื่องต้นทางของเฮา อันนี้เครื่องต้นทางเนาะ อ่าส่วนเราจะแชร์จากเครื่องปลายทางมาเราก็ไปในเครื่องปลายทาง เครื่องตัวนี้เนาะอย่างเช่นณปัจจุบันนี้เฮาเชื่อมอัน iPhone เฮาอยู่เนาะเฮาจะแชร์พอร์ต iPhone ตัวนี้เนาะ iPhone เจ็ด ของเฮาตัวนี้เนาะไปที่เครื่องต้นทางมาที่เครื่องของเฮาอันนี้เป็นเครื่องลูกค้าเดี๋ยวยกตัวอย่างเป็นเครื่องลูกค้าเนาะจะแชร์ตัวนี้มาเนาะ อ่าส่วนส่วนเครื่องต้นทางของเฮา แต่ว่าเครื่องต้นทางของเฮาบ่ได้เชื่อมอีหยังเนาะเราจะแชร์จากเครื่องปลายทางมาเนาะ ไปที่เครื่องปลายทาง เครื่องปลายทางของเฮาจะมาเบิ่งในนี้บัดนี้เนาะตัวที่เจ้าเชื่อมกี้นี่จะต้องรู้จักว่า พี ซี เจ้ามันเป็นอีหยังเนาะ พี ซี อีหยังเนาะโอเค พี ซี เจ้าตัวนี้จะมาคลิกก่อนในนี้เบิ่งก็ได้เพื่อจะรู้จักว่าเครื่องของเจ้าชื่ออีหยัง เครื่องของเฮาชื่อบ่ Desktop B E F C B E M เนาะ เป็นเครื่องตัวนี้ B E F C E M มันมีการเชื่อมต่อมี iPhone อยู่บ่เชื่อมต่อมันขึ้นมาคำว่าอันนี้บ่เนาะอันนี้เฮามาเครื่องต้นทางของเฮา มา บัดนี้เฮามาในเครื่องอ่าต้นทางของเฮาเฮาก็มาคลิกเชื่อมเครื่องปลายทางของเฮาคือตัวนี้เนาะ มันมีคำว่า iPhone เชื่อมอยู่เนาะมาคลิกคำว่า connect ตัวนี้ เห็นบ่บอกว่า connect แล้วเนาะมาคลิกกับว่า disconnect แสดงว่าคลิกนี้ตัดการเชื่อมเชื่อมแล้วนะเห็นบ่มันจะเด้งมาในเครื่องนี้บัดนี้เนาะ เด้งมาในเครื่องของเรา ทีนี้เครื่องของเราเนี่ยมันบ่มีก็ว่า สาม ยูทูบ เห็นบ่บัดนี้มันก็เด้งมาในเครื่องปลายทางของเราเนาะเราสามารถใช้งานหรือว่าบ่ว่าจะเป็นการอันล้างเครื่องล้างหยังหรือว่าอ่า แผ่นร่อมแผ่นหยังได้เลยเนาะเห็นบ่ มันสามารถเด้งมาในเครื่องปลายทางของเราส่วนเครื่องต้นทางของเราเออ มันสามารถเด้งมาในเครื่องต้นทางของเราเลยเนาะให้เราสามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆหรือว่าแม้กระทั่งแผ่นรอมแผ่นหยังได้เลยเนาะ restore restore ได้เลยเนาะว่าเจ้าจะปลดล็อกเจ้าก็ปลดล็อกได้เลยแต่ว่าเป็นเครื่องปลดล็อก อันนี้เป็นการแชร์พอร์ตจากเครื่องปลายทางมาที่เครื่องต้นทางหรือว่าจากเครื่องของเราไปที่เครื่องปลายทางก็ได้ อิงตามกรณีของเราจะใส่เนาะถ้าว่าเป็นประเภท dongle เราอยากจะปลดให้ลูกค้าออนไลน์เราก็ต้องแชร์พอร์ตของต้นทางของเราไปที่ปลายทางประมาณนั้นเนาะ สามารถใช้ได้เอามาเบิ่งเครื่องปลายทางของเราบัดนี้ เห็นบ่ปลายทางของเรามันตัดการเชื่อมต่อมันจะบ่มีให้เชื่อมต่อในอ่าตัวนี้มันหายเลยเพราะว่ามันปิดมันปิดการเชื่อมต่อเครื่องของเจ้าของมันแชร์ไปที่เครื่องปะเครื่องอ่าเครื่องอื่นเนาะมาที่เครื่องต้นทาง ส่วนเครื่องปลายทางมันก็จะปิดเลยบ่มีการเชื่อมต่อกับ สาม ยูทู มันก็จะมาเชื่อมต่อใน สาม ยูทู อยู่ในโปรแกรมอยู่ในเครื่องต้นทางแทนเนาะมันก็สามารถเห็นเครื่อง iPhone ของเครื่องของเรากี้นี้อยู่ในเครื่องอยู่ในรูปพุ่นเนาะสังเกตในนี้สมมุติเราคลิก disconnect ในนี้เนาะ disconnect ในนี้มันก็จะหายจากเครื่องตัวนี้สังเกตเนาะ จะยกเอาตัวนี้ขึ้นมาก่อน อันนี้เราคือเครื่อง อันนี้คือเครื่องปลายทางของเราเนาะสมมุติเราคลิก disconnect เนาะ แล้วก็สังเกตได้นี่เนาะการเชื่อมต่อของเรามีเก้าสิบสองเนาะ โอเคเนาะเราเชื่อมกี่นี่ว่าเก้าสิบสอง เรา disconnect ตัดเชื่อมต่อ มันจะหายจากเครื่องตัวนี้เออหายจากเครื่องปลายทางของเราต้นทางของเราเห็นบ่หายแล้วมันมาในเชื่อมตัวนี้แทนเห็นบ่เป็นเครื่องของมันเองเห็นบ่ไม่ใช่เชื่อมในนี้ โอเค มันจะขึ้นมาในนี้เนาะ ถ้าเราอยากเชื่อมใหม่เนาะอยากเชื่อมใหม่ก็มาคลิก connect นี่คือเก่า เอามาเบิ่งในจำนวนการเชื่อมต่อของเราเก้าสิบสองเอามารีให้เบิ่ง เด้บ่เหลือเก้าสิบเอ็ดเนาะ เอาว่าเชื่อมอีกล่ะอ่ะเชื่อมอีกมีตัวอย่างเนาะจะได้เบิ่งเพื่อความเข้าใจ ยอมเสียเครดิตการเชื่อมต่อเนาะเพื่อให้เจ้าเบิ่ง อ่ะมาคลิกเชื่อมอีกเนาะเราก็ต้องเบิ่งอีกว่าเครื่องเจ้าจะเชื่อมเครื่องหยังล่ะเราก็ต้องเบิ่งในนี้ตามที่เราบอกก็คือเครื่องปลายทางของเราเป็นตัวเลขตัวนี้เนาะ เครื่องคอมพิวเตอร์เนาะ ถ้าว่ามันมีหลายเครื่องที่เชื่อมอยู่เจ้าก็เบิ่งว่าเจ้าจะเชื่อมเครื่องใดมันก็มีบอกอ่ะอย่างเช่น ยี่สิบสี่ เค ตัวนี้เนาะหรือว่าตัวนี้มันมีเครื่องนี้ก็คือเครื่องของเราอีกเนาะถ้าว่าจะมีสิบเครื่องมันก็ขึ้นมาบอกเจ้าเครื่องหยังเครื่องหยังส่วนเราจะเชื่อมเครื่องนี้เนาะ บี เอ็ม ตัวนี้นี่ก็ได้ เครื่องนี้เป็น บี เอ็ม เห็นบ่เป็นเครื่องอันนี้เห็นบ่อันเดียวกันเนาะณปัจจุบันนี้มันเชื่อมสาม YouTube อยู่เนาะ iPhone เจ็ดของเราตัวนี้เนาะอ่า iPhone ตัวนี้มันเชื่อมแต่ว่ามันในเครื่องอันของมันเองมันจะเขียนคำว่าล็อกเนาะส่วนในเครื่องอ่าต้นทางที่เราต้องการเชื่อมมันจะขึ้นคืนคำว่า connect เนาะคลิก connect ปุ๊บเมันเชื่อมบอกว่ามันบอกว่า disconnect นี่แสดงว่าเชื่อมแล้วถ้าว่าคลิก disconnect ก็คือว่าตัดการเชื่อมต่อบ่สาม YouTube ตัวนี้มันจะหายไปบ่มันจะมาเชื่อมในตัวนี้แทนมามาแล้วมาแล้วมันก็สามารถเชื่อมในเครื่องนี้ได้เนาะโอเคเนาะส่วนในเครื่องอ่าของมันเองเครื่องปลายทางของมันมันก็จะหายไปเพราะว่าเรามาเชื่อมในเครื่องนี้เนาะเราแชร์มาที่เครื่องนี้เนาะบัดนี้เราก็สามารถแก้ไขข้อมูลต่างๆในเครื่องอ่าตัวที่เราแชร์มาเลยเนาะแบบอิสระเลยเนาะแต่ว่าเราแก้ไขได้แล้วเนาะเราอยากยกเลิกก็คลิกยกเลิกในนี้โอเคยกเลิกได้แล้วเนาะอันนี้มันก็จะหายไปเนาะแค่นี้หายไปส่วนเครื่องปลายทางของเรามันก็จะกลับมาเชื่อมคือเก่าเนาะจะกลับมาเชื่อมคือเก่าเนาะโอเคเข้าใจเนาะอ่าวันนี้มาเบิ่งในจำนวนการเชื่อมต่อของเรากี่นี้เก้าสิบเอ็ด เก้า เก้าสิบสองเหลือเก้าสิบเอ็ดวันนี้คลิกอีกอันหนึ่งเพราะว่าคลิกสองเทื่อนี่เหลือเก้าสิบเด้บ่เหลือเก้าสิบเนาะเสียสองเครดิตในการเชื่อมต่อไปอันนี้คือเราเอามาอธิบายเพิ่มเติมเพื่อไปที่จะหูส่วนอ่าการเชื่อมต่อโทเค็นของเรานี่เราสามารถลบได้บ่ลบได้เนาะเราอยากจะสร้างยามใดก็ได้แต่ว่าเราซื้อแล้วลบไปเราอยากจะสร้างใหม่ก็คลิกอ่า create token ใหม่เนาะมันก็สามารถสร้างโทเค็นของเจ้าอ่าหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับสายแชร์สายปลดล็อกออนไลน์เนาะเพื่อเจ้าจะได้เอาไปใส่ไปประยุกต์ใช้ส่วนวิธีการสั่งซื้อด้วยการสั่งซื้อเจ้าก็ไปซื้อเอาเลยตามที่เราบอกไปถ้าว่าใครซื้อบ่เป็นอยากใช้เนาะก็ติดต่อมาจะซื้อให้เนาะแต่ว่าก็ต้องจ่ายเงินให้เรานั่นล่ะนะ